สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ Stargate Studio ครับวันนี้ผมจะมาอวดอินโทรนะครับ ไปดูของผมกันเลย อีกรอบครับ ครับจบแล้วครับ อ้าว แล้วก็เดี๋ยวไปดูของเพื่อนผมไปเลยฮะ เดี๋ยวนะฮะมันกระตุก ไปดูกันเลย ขึ้นสิลูก อืม อันนี้ผมอัดสักประมาณสามรอบนะฮะ แต่มันกดไม่ติดแล้วพอตัดคลิปไปแล้วมันก็ เอ่อ ค้างอ่ะ ก็เลยต้องอัดใหม่ ตัดก่อนก็ได้ครับ โอเคฮะไปดูของเพื่อนผมกันเลย ของ Silver Ducky นะฮะ ทีวี อีกรอบครับ โอเคนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับอินโทร ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสำหรับวันนี้นะครับ
เนาะ
ลาก่อนครับ
เอ้ย
อืม
โหมัวเล่นทั้งวันเลยวะ
แป๊บนึงดิ